สวัสดีครับผมนนท์เอง วันนี้มาอยู่กับนนท์คงซีซั่นสาม ตะลุยอวกาศใน part ที่ ห้าแล้วนะครับ part นี้ก็อย่าลงถ้ำ ทำเครื่องจักรแก้เครื่องจักรปรับปรุงเครื่องจักรก็
อ๋อมันมี อยู่ในกล่องแบบ
เยอะนิดนึงก็จะพยายามสรุปแล้วก็แก้ไขอะไรในหลายๆอย่างให้เยอะขึ้นนะ ในการพากย์พูดเสียงอะไรหรือมันเป็นยังไงก็บอกได้นะ ผมก็ได้มาทำสายพานแยกครับ เพื่อที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อที่จะทำระบบแยกของครับ ผมก็ได้ตั้งแบบไว้ว่าต้องวางแบบนี้ถึงนี้นะ แล้วก็ทำยังไงให้มันถึงเชื่อมกันได้ อะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้นี่แหละครับ เป็นจังหวะที่ปวดหัวมากที่สุดเลยครับ เพราะว่าต้องทำยังไงให้เครื่องจักรเนี่ย เออตัวสายพานเนี่ย คือมันต้องไปตามทิศทางที่เราต้องการจริงๆเนี่ย คือมันทำยากจริงครับ ผมก็ได้มาครับเครื่องที่ทำให้ตัว เออเขาเรียกว่าไงไอตัวเฟืองไม่ใช่เฟืองดีไอแท่งยาวๆนั่นแหละ ก็ทำให้การหมุนเนี่ยมันสลับกันได้ครับ ก็ไปครับมา ก็มาวางตรงจุดที่เรานั้นต้องการครับ ตอนนี้ระบบแยกของแยกสติกเลือกแยก ไม้โอไม้หลอกเนี่ยได้แล้วครับ ก็แค่นี้ ยากๆทำไปสามสิบนาทีกว่า ผมก็ได้คุยกับน้องว่าเราควรไปหาแร่ด้วยเรานะ แร่ redstone ครับ ใช่แร่ redstone เนี่ย มันสำคัญกับเรามาก เพราะเราต้องทำเออแร่อะไรที่อย่างหนึ่งแต่ชื่ออะไรไม่ได้อีก
อืมอืมผมนอน
ก็ตัดภาพไปตอนที่เราขุดแร่แล้วกลับมาเลยดีกว่า และนี่ก็คือแร่ทั้งหมดที่ผมได้ครับ ตามนี้เลย นี่คือแร่ครับ เออที่ผมบอกว่ามันจำเป็นมากสำหรับในการทำเครื่องจักร หรือจำเป็นมากกับ redstone พวกคอร์สอะไรพวกนี้เราก็ต้องไปหาคอร์สอีกเพราะว่าคอร์สมันไม่พอหรือไม่ก็ redstone ไม่พอนี่แหละ
งั้นเราก็มาทำเครื่องจักรในการเอ่อขูด กระดาษทรายอัตโนมัติกันดีกว่าครับ เพราะว่าผมขี้เกียจขูดเองนะครับ ก็วงจรง่ายๆก็แค่มีเครื่อง ไอ้ไอ้ที่เป็นรูปมือแล้วก็ ไอ้แท่นตรงด้านล่างเนี่ยแค่นั้น แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรกระดาษทรายก็ง่ายนิดเดียวครับ แก้นิดหน่อยเพราะว่าตรงมือเนี่ยมันไม่ถึงครับ ก็ ไม่มากแก้แค่นิดเดียวครับ ก็แค่ทุบบล็อกตรงนั้นออกแล้วก็วาง นี้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ไม่ได้เยอะ อาจจะพูดวนนิดนึงเนื่องจาก เออมันอัดมันนั่งแล้วก็ ไม่รักกับพวกอะไรนี่ มันไม่แค่เครื่องจักรอันนี้นะ มันต้องเป็นแบบนี้ เออมันเป็นนานก็ แล้วก็ต้องใช้เออคือ เอ่ออะไรเนี่ยไอ้นี่แหละเออใช่ใช่ใช่แล้วก็ทำแบบนี้จากนั้นก็ใส่กระดาษทรายครับ หลังจากที่ผมนั้นทำเครื่องมืออัตโนมัติเสร็จแล้วผมก็มาสร้างไว้ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเอาไว้เก็บพวกสติ๊กไม้อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็แอปเปิลนิดนึง แต่อนาคตไอ้ไว้ตรงนี้นี่อาจจะเป็นไว้หลักในการ ทำเกี่ยวกับพวก ฟาร์ม ที่เป็นเกี่ยวกับของ create อะไรประมาณนี้แหละ ก็ตามนี้นะ งั้นเรามาขอมาต่อกับการทำเครื่องจักรหมุนกันดีกว่า ก็อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าตรงสายพานอันเก่าอันเดิมเนี่ย คือมันหมุนไปทางทิศทางที่เราจะทำอยู่แล้วนะ ก็เลยอาจจะง่ายง่ายก็น่าง่าย โอเค การขนส่งถูกต้อง ผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วย ไว้เจอกันใหม่กับ part หน้านะ บาย